น้อง มื้อนี้นักแสดงนิทานก้อม อาจารย์ทิวสิมาสัมภาษณ์เราเมืองเรากำลังตกเบ็ดอ่ะติดตามชมเด้อ โอ้เราดึกไก่ดิ
เฮ็ดยามใดก็ได้ดอก
ดิเจ้าอ่ะ
เมียแท้
อืมเราดึกไก่ดิดึกเนี่ย อืมอืม
อุ้ยหมุนบ้านไหนว่ามันสะอาดบอกว่าร้องเพลงเงินเงิน
อืม
มันตัวบ่เดา จาน
บ่
น้ำเล็กๆสิปลากระโหว่าปล่อย
เนาะ
ตัวละสองบาท
อืม
ข้าวเดียวไง แหน่หลายๆสิ
มีแหนอยู่บ่
มันสิอยู่เหนือบ่ตัว
หึ
สิจั่งใดยังว่าเหนือได้หลาย
<laughs>
สิอยู่เหนือบ่สิ
มันบ่มีแล้วมัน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 เป็นสั้นๆที่มันมีหมูมีแหนมันต้องมันต้องเป็นดินเดิมๆมาแม่นบ่แม่นบ่ ฮะดินเดิมๆคือหนองสิแหม ตกปลาเด้อพี่น้อง ตำราของอาจารย์ที่ตกปลาโอ้ต้องใส่อันนี้น้ำบ่
อือ
โอ้เห็นมันดังกิ้งกิ้งกิ้งกันบ่
อืม
อืม อาจารย์ที่ตกปลาพี่น้อง ถ้ามันดังก็แสดงว่าแม่นเนาะ ตามที่ชมเด้อ อาจารย์ทิวได้ล่ะ
เอาแล้ว ตีปุ๊บกินปั๊บ
<laughs> อาจารย์ทิวได้ปลาแล้วพี่น้อง <laughs> พระเอกนี่ท่านก่อนรุดบ่
เอา
รุดบ่ รุดบ่รุดบ่ เร็วเร็วเร็ว <laughs> มาถ่ายน้ำกัน บ่าวอี บ่าวอีเราก็ถ่ายคือกันฮะ ถ่ายอาจารย์ทิวเอาปลา
พี่น้องครับ
เอาตัวใหญ่
สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ
สงสัยสิฆ่าตัว
อืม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 เอา
ทีมงานมา เน้นหน่อยตึกป่าได้ป่ะเนี่ยพี่น้องครับ
อืมน่ะ แม่นบ่ <laughs> อาจารย์ทิว
มันแมนบ่เดี๋ยวเนี่ย
แม่นดิจริงๆหล่นว่าแม่นจังไดเนาะตัวใหญ่พร้อม
เอา
กูน่ะมึงเราดึงเนี่ย
เบิ่งได้ป่ะเนี่ยเอา
อาจารย์ทิวอันนี้วาวอี
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ดิ
สองโลขึ้น
สองร้อยคืน
<laughs>
อ่ะ
สองโลขึ้นเหรอ
คือหนักคือตัวสิเนาะหันไปกองตัวมันคือได้เนาะ
โอ้ยยายเป็นตัวละทิว
คือบ่ดินว่าหันว่าหันดินดิ
นั่น
ว่าหันยิงยิดบักแย่งแย่งเลย
เออแม่นว่าก็เห็นน้ำเหล้าอยู่เห็นน้ำเหล้าอยู่ อาจารย์ทิวละ
วันนี้ซีเมนต์ตัวได้มาเนี่ยมันบ่เอาบ่มันดึงมัน
ยายมันตัวคือได้เนาะ
อุ้ยต่อดินี่
โอ้ ยของอีโอ้ยยยยย
โอ้ยแม่นี่เฮีย
โอ้โอ้เอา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 
ได้ได้ได้อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้วพี่น้องมึงเอา <laughs> เห็นปลาแล้ว
ของแท้เด้อวะ
โอ้ได้ทั้งต่อ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันน้ำกันโอ้ได้อีเดีย
อีศพหน่อย
ปลาอีสบน้อยพะนะ
โอ้ยวันที่บอกสองโลมันสองโลน้ำเหอะเนี่ย
แน่นอนเถอะ
สองโลกับต่อนะ
สองลูกกับเฮอะบ่
ก็เพื่อได้ได้ได้อีดีนะได้อีดีได้พี่น้อง
ให้เดาไหม
โอ้ยสิบ่โลอีหยัง
อาจารย์อาจารย์คิวเราได้แล้ว
เดี๋ยวมันเก็บแปดขีดนี่ละ
อืมโอ้ฝีมือเราดี
บ่ซอยได้ให้ให้เฮ็ดเอาเด้ไปเฮ็ดเอาเด้
บ่ช่วยกับบ่ช่วย
ลองมึงอ้า
มึงอ่ะโอ้ หลุดตามมา
โอ้ยมันฆ่าเหอะ
โอ้
ข้าว
ย
บ่เนี่ยมาตักหน่อย
ตัวใหญ่บ่วะ
ต้องเก็บโลเดี๋ยวว่าโลก็เลี้ยงให้ละ
อืม
ปลานิ่นบ่
อืม
จบ
มื้อนี้ว่าพออาจารย์ทิวเรา
แก้ตัวไหม
มันฆ่าเหอะละห้ามัน
ตกป่าอ้าว เอานี่เราเห็ดเมียเราดิ อาจารย์ทิว อืม อาจารย์ทิวเราเห็ดเมีย มองหันเราเห็ดข้าวเดี๋ยวย้อนลงไปได้ <laughs> ได้ป่าอีกเห็นดึงขึ้นมาได้ <laughs> จะได้ยี่ดอกบานนี่ มันนี่สิได้จักมั้ง
มันเป็นนักอึ้งตึงอึ้งตึงว่ามันสิตัวใหญ่กับตัวแม่
มาได้มันค่า
บ่ได้แท้มันของเหอะ
อืมมันของเฮกว่านะ <laughs> ของเฮเนาะอาจารย์เดียว <laughs> เอาไหมเอาไหม <laughs> ต้องใส่อันนี้น้ำบ่อาจารย์เที่ยวนี่
แม่น
เฮ็ดได้หยังเฮ็ดเป็นผู้บ่
มันผ้าเบ็ดลอยเข้าปากมัน
มันเป็นเลย อ๋อ
ผ้าเบ็ดลอยเข้าปากปลา
อ๋ออันตัวเนี้ยอ๋อเพราะถ้าอาปากมันสิร้อยเขาเลยมันเถอะ
แม่น แม่น
อ๋อ ว่าง่ายกับผมก็บ่เคยได้ ตกเบ็ดจักเที่ยดอก แต่ว่าก็เห็นเนาะ อาจารย์ที่เราเห็น เนี่ย โอ้บ่ได้อาปากมันสิร้อยโอ้มันมีตำราของมันตัวละเนาะพี่น้อง โอ้ต้องกอดไว้ครับ ก็ดึกเด็กใกล้ไก่ดูมั้ง ดึกไปแปรสุดสารถ ได้เหอะมาหนึ่งเหอะเวียงเหอะนี่หน่อยนึง
มันขวางน้ำมาว่ามันตัวใหญ่ตัวมีเนาะ
อืมอืมอืม เอาไหมเอาไหมได้อยู่ดอกบาท ตอนได้เมียเล่าเนาะ ของอาจารย์ศรีก้นโถได้ปะบุ
มันเป็นบ่ได้ง่ายดอกมันอยู่ใกล้คน
เนาะมันตื่นเนาะ
เสียงดัง
อืมอืม มือมือมือนี่เพิ่นสิมาอัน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 แสดงเรื่องหยังอาจารย์ทิว
จังว่าบ่ทันได้ฮู้เรื่อง
ที่ อาจารย์ทิวนี่ได้ได้แสดงน้ำเพิ่นจักเรื่องเรา
โอ้ยนับบ่ได้
ที่แต่ว่า ผมก็เห็นอยู่หรอก
บ่ได้นับบ่นับบ่ได้ดอกบ่ได้นับ
แม่นอยู่อาจารย์ทิวออกแง่สู่เรื่องกระโลดเนาะให้สัมผัสในเด้ออาจารย์เด้อเห็นยินบ่ได้อยู่ดอกเนาะ
ได
อื้มนี่อาจารย์ทิวพระเอกนิทานกล่อมกับโตเล่าล่ะเป็นผู้แสดง มื้อนี้เรามาตกเบ็ดก็เลยติดใจผมก็มาธุระทางนี้ละวะ ก็เลยมาเล่นน้ำเหล้า มาเล่นน้ำอาจารย์นั่น <laughs> ก็ได้มาพอพอดีเพิ่นสิมาทายทำผมก็สิมาขอเพิ่นจะเล็กจังน้อยไปก็สิ กลับแล้วล่ะ มาสัมผัสอาจารย์ทิวดอกกันมีโอกาส โอ้เราแสดงหลายเรื่องเลยพี่น้อง มือนี้เป็นยังบุญไปมาทายเล่านี่อาจารย์
นะบ่ บ่เอบ่เอ
บอกว่าเอ๋มามึงไหมเห็นไหม
เอาเบิ่งไม้เด้อ
อืมนะ <laughs> อาจารย์ทิวดึก อ๋อ
เอาเบิ่งไม้เด้อบ้านนี้
โอ้ปลาไก่เลยพี่น้อง
ค่อยๆนี่คือไกลๆครับ
ไก่เลยอ่ะ เอาบัดนี้มึงอีก มือนี้อาจารย์ทิวตกเวทให้มึงมึงแต่อาจารย์วิว ทิวตกเวทกับพ่อแล้วมือนี้ <laughs> สักลัก อืมฉันใจหมากหิ้งเนี่ยมันเฮาอยู่ไกลก็ได้ยินเลยว่าอาจารย์ทิว อืมตกเบ็ดมันต้องเฮ็ดสูตรนี้เนาะ อืม
ก็หิงเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมียงเพิ่นดอก
จังได๋ว่าซั่น
เจ้าของเป็นคนขี้ลืม
โอ้ว่า
ปกติเขาบ่ก็หิงขี้มันเจ้าของ ใส่ยามใดก็ล้มฟาดกินเรื่อย
เต้ <laughs> ได้เอาสูตรนี้มันว่าอาจารย์ทิว
อืม ก็หิงเสีย
อืม
เรื่อยก็เลยมาเฮ็ดจังซี่
อืม อืม มื้อนี้มาเมืองอาจารย์ทิวตกเบ็ด เราสิได้เราก็สิแสดงหนังนำมันละแต่ว่าผมก็จะว่าสิได้ถ่ายเราบ่บุ สิถ่ายวิธีการแสดงหนังจังไดก็ว่าสิ ถ่ายเราอยู่แต่สิถ่ายบ่เพิ่งผมก็สิค้ำแล้ว มึงไป มาอาจารย์ทิวนับบ่ ได้ได้วันแสดงหนังแม่นบ่
บ่ได้นับ
มันหลายเนาะ
เศร้าสามสิบเรื่อง
อืมบ่แม่นดอกหลายอยู่
คิดว่า
ต่ำสุดนั่นบ่
เล่าเล่านี่
อืมค่อยค่อยอันผมก็เห็นอาจารย์ทิวสู้เรื่องกันล่ะ เรื่องอันส่วนมากสิเป็นเน้นเนาะอาจารย์ทิวแม่นบ่ กับหลวงพ่อแสดงดีดิหลวงพ่อเป็นผู้พญนั่นบ่ ฮะ อาจารย์ทิว
นี่หาบนี่ละ
พญหาบ่
ปลาหาบนี่ละ
อืมเราเสียส่วนมากสิไปท่านแถวใดอาจารย์ทิว
แถวนี้ละแถวแน่บ้านอ้อมแอมบ้านแถวใกล้ๆ
ที่ อืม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  อ้อมอ้อมใกล้ๆนี่เนาะ
กินง่ายบ่เนาะบ้านเดียวนี่
มันตื่นน่ะ มันตื่นก็สิกินนี่เก่าล่ะตัวใหม่เนาะมันเป็นตัวเก่าเด้ล่ะ อ้อมอ้อมเบียนๆแถวนี้ว่าดิมื้อนั้นก็ สัมภาษณ์อันหอยนั่นล่ะล่ะหอยนั่นก็เออไปที่ล่ะเฮียนเราอยู่นี่ว่าสิให้
เฮ็ดช่องยู YouTube อยู่บ่ครับ
แม่น เฮ็ดอยู่
โอ้
ก็ไปลงนั่นล่ะลงก็บ่ทันดังหรอกอาจารย์ทิวเอ้ย
ดีดี
นิทานนี่ส่วนมากผู้ใดแต่งอาจารย์ทิว
นิทานคือเรียงเราปลาลำปลามาเลยครับ
บ่อันการที่แต่งมาแสดงกันนะเนื้อแต่งนำกันเอา
ไปที่กันโจร
ที่ นี่สีกันโซ แต่อาจารย์ทิวเป็นผู้แสดงกันวะ
ครับ
กับ เที่ยวเห็นก็แสดงกับไผกับพ่อยี่ป้วงหน่อยวะ
เที่ยวก็
ส่วนมาก
นั่น
ได้ได้ก็ผู้ใดได้แสดงหลายก็หมู่ แสดงกับแม่
นี่ผมมีพ่อห้าวครับพ่อน้อยละหลาย
พ่อยี่หาบมาบ่มึง
ก็นี่ดิมันบอกอยู่ ที่เจ้าของหน้า
โอ้เจ้าของหน้าพ่อยี่หาบเนาะพ่อยี่ป้วงผู้ใด
มันกวางมันอยู่ละเอียดพูน
อ๋อที่มาเป็นที่เป็นพระอันบ่พ่อยี่ป้วงกันบ่
แม่นครับแม่
อ๋อผู้นั้นเป็นพระกับเจ้านี่เนาะแสดงเนาะ
แม่นครับ
เห็นปะ
ครับ
ที่เป็นพระที่อันเจ้าอันตัวเล่าแหม <laughs> ตัวเล่าอันเอียงกะเอียงกะอัน เอียงบินได้แหม <laughs> เจ้าเฮ็ดเนี่ยนะ
โอ้
เรื่องเอียงกะ
ม่อนหัว
ที่เจ้าเฮ็ดบินได้แหมเอียงกะ
ม่อนหัวบ่
เออม้วนหอแหม <laughs> นี่พอพอ พอปวงต้องเราก็ขึ้นกำแพงวะ <laughs> ไปเรื่อยๆเอียงกะ ไปก็ได้เน้นเลยเห็นว่า <laughs> ตนกำแพงได้เห็นปะ
ฮะ
อืม
เออ ใส่ความสามารถ
อืม อาจารย์ศรีกันโสเอื่นเล่าไปลงกับเปล่านะ ปาฏิเด็ดของอาจารย์ศรีกันโส สวัสดีครับ